ออกบอกไม่ถูกก็ส้มตำจ้า กินอีกแล้ว ทีเด็ดมันอยู่ที่ตรงนี้ นี่จ้า ปูดองที่อีฉันไปขุดมาเมื่อตอนไปบ้านแม่นะคะ เดี๋ยวฉันมากินกับตำบักหุ่งด้วยจ้ะเด้อ มาเริ่มเลยค่ะ มีผักข่า มีสายบัว มีแบบผักบุ้ง แล้วก็มีไก่ ซื้อมา ตำซั่ว ตำบักหุ่งอย่างใดก็ต้องกินเมืออะ ปูดองอีแม่ดอง ไขมันปูมันแบบ มันปูแบบเยิ้มๆ อันนี้ Tanny ขุดมานะ ไปขุดให้อีแม่ดองให้ คลิปที่ไปขุดกะปูอยู่บ้านแม่นั่นแหละค่ะ กะปูพวกนี้เลย มีแต่โตแบบไข่ๆ มันๆ เลย ดองกำลังพอดี บ่เค็มแฮง ดองน้ำปลา มันปูแบบมันมาก เดี๋ยวสิคดกระดองให้เบิ่ง มันแฮง ทุกคนค่ะ ใครไม่ชอบคลิปกินเลื่อนผ่านนะคะ กรุณาเลื่อนผ่าน มีคนนึงมาคอมเมนต์ว่า กินข้าวทำไมไม่ถอดรีเทนเนอร์ ค่ะ ยังเป็นเหล็กอยู่นะคะ ไม่ใช่รีนะคะ ไม่มีใครเขาใส่รีเทนเนอร์กินข้าวนะคะ เขาก็ถอดกันทั้งนั้นเลยจ้า ถ้าไม่ชอบเวลาเรากินเราเคี้ยวเราหยำเนี่ย ก็บอกทุกคลิปเลยแต่ว่า ไม่ชอบดูก็ไม่ต้องเข้ามาดู เส้นข้าวปุ้นเขาเละเว้ยมื้อนี้ มักตำส้มร้านเนี่ย ขนาดตำแบบตำลาวตำอะไรนะ เขาใส่แบบ ใส่กุ้งแห้งใส่ถั่วให้นำแหม แต่ว่ามันอร่อยดี หน้าท็อปโรบินสันสุรินทร์นะคะ ใครอยู่สุรินทร์ลองไปซื้อกินดู อีปูฉันแซ่บมาก อีแม่ดองแบบว่ากำลังพอดีอ่ะ บ่ทันได้เค็มแฮงใช่ไหม ไก่ทอดร้านเขาก็อร่อยนะคะทุกคน อันนี้ชอบซื้อกินร้านเนี้ย แซ่บดิ เขาใส่ปลาร้าขวดไง Tanny ไม่ชอบกินส้มตำร้านที่ใส่ปลาร้าไหแหม Tanny ว่ามันเหม็นอะ บ่ได้เหม็นแบบว่าดัดจริตเหม็นเด้อเธอ มันเหม็นแบบปลาร้าไหมันเหม็นคาวแหม มันไม่ใช่ปลาร้าต้มสุกอะ เหมือนเฮากินกับปลาร้าขวดต้มสุกแล้วมันชินกับกลิ่นจังซี้แหม พอไปเจอปลาร้าไหจังซี้ Tanny ว่า นั่นแหละมันเหม็นคาว เออ มันได้กลิ่นคาวอะ แซ่บแฮง ไปขุดอีปูกับม่วนม่วนเนาะ กลับเฮือนไปขุดอีปูโคตรม่วนเลย เบิ่งเห็นบ่ เห็นมันปูบ่ มันเยิ้มๆ พากะยาไปเล่นขี้ตมท่งนาม่วนขนาดเลย เห็นมันมันบ่ และส้มตำนะคะ เขาให้เยอะมากนะคะทุกคน แต่นี่กินไม่หมดอะ ซื้อมาเท่าไหร่กินบ่เคยหมด กินผู้เดียว อ่ะ คำสุดท้ายดูดปูโชว์ไปเลย แบบเหลีย เมื่อกี้นางงามอยู่หลังกล้องนะคะ บ๊ายบาย บาย